สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับ วันนี้ เรามาทำการล้างแอร์อยู่ที่ ธกส สาขากุดรังนะครับ ธกสสาขากุดรังวันนี้ทีมงานเรามาล้างแอร์ น่าจะล้างทั้งหมดทั้งอาคาร ทีมงานกำลัง จะเตรียมข้าวของลงล้างนะครับ ทุกช็อตนะครับ วันนี้เป็นแอร์สี่ทิศทาง สี่ทิศทาง สี่ทิศทางของ จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับของแอร์เทนครับ ชั้นบนด้วยของชั้นล่างด้วยนะครับ นี่ เป็น ข้างนอกนะครับ
ไม่ล้างเอง ล้างข้างหลังเลย ข้างเหนียวกูเป้าไปดู
ส่วนสภาพนะครับ สภาพ สภาพ อันนี้คือ ดูฝุ่นนะครับ
แต่ล้างเราก็ต้อง
ครับ
ด้วยนะครับ กันน้ำเข้า
โอเคครับ เราไปดูข้างในกันครับ นี่ส่วนบรรยากาศภายในครับ ช่างเต้ช่างทำฐาน
ไม่ได้พันมากไม่ได้หรอก
อ่า
แล้วเถอะ พื้นที่ในการล้างครับค่อนข้างลำบากนะครับเพราะมีเอกสารมีเครื่องใช้สำนักงานต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ใช่เป็นนั่นแหละ
ที่นี่นะครับสภาพ สภาพถาดน้ำทิ้ง ของตัวแอร์นะครับ ดูจากสภาพนี้ เละมากครับ หน่วยงานใดสำนักงานที่ไหนยัง ยังไม่ได้ล้างแอร์นะครับ ก็ต้องหมั่นตรวจเช็คตรวจ เครื่องปรับอากาศในสำนักงานของ หน่วยงานนั้นๆด้วยนะครับว่า หรือว่าไม่ว่าจะหน่วยงานหรือว่าที่บ้านนะครับ ก็ ก็ต้องล้างบ่อยๆนะครับ ครับหลังจากที่ล้างแล้วก็ สภาพของฟินคอยก็จะ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน ครับเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบนะครับหลังจากล้างเสร็จ อันนี้ช่างแอ่งกำลัง จะเริ่มประกอบนะครับ
รับถอยหลัง
ตัวไบโบเนี่ยขันเข้าไปแล้วนะครับ โอเวอร์ขันเข้าไปแล้วตอนนี้ รออะไรครับ โอ้ช่างเต้กำลังเอามาครับรอช่างเต้กำลังเอา
เราช่างเต้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวถาดน้ำทิ้งนะครับนี่คือถาดน้ำทิ้ง
ยังไม่นะยังไม่
หลังจากที่ ฝุ่นเกาะเยอะมากๆครับ ตอนนี้ล้าง ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาไปเอาอันนั้นมาเอาอันไม่มาใส่ยังนั่นนะอันเก่ามันดิโอ้นี่เดียงเก่า โอ้ก็ไม่
เออ
โอ้ยเดี๋ยว
ช่างถึงกับหลงเลยทีเดียวครับ จากสภาพของเดิมกับของใหม่ที่หลังจากล้างนะ ลื้อลงเองกับมือยังหลงเลยครับสภาพเอี่ยมมาก แสดงว่าช่างตุ่มของเราล้างดีนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ เอาฝั่งเอามุมนี้ลงอีกครับฝั่งนี้ลงอีกครับอ่าฝั่งนี้ลงแล้วก็ดันขึ้นพร้อมๆกันครับไอ้แม่เหล็กตัวนั้นเหลือไว้ทำไมครับ ใช่ครับแถมนะครับนี่เป็นของแถม ทำหน้าที่ก็ฝั่งของตัวเองก็พอนะครับ ดันขึ้นเลยครับดันขึ้นครับเดี๋ยวดันขึ้นเลยครับเดี๋ยวมันจะแกบตรงนี้ครับ นั่นไงครับดันขึ้นพร้อมๆกันแกบจะมัดนะครับ น็อตเตรียมไว้หรือยังครับ
ครับตอนนี้เรา ประกอบเสร็จไปแล้วสองชุดนะครับ กำลังเริ่ม นายช่างกำลังเริ่มรื้อตัวที่สามนะครับเครื่องที่สาม ล้าง
อ่า
สำหรับ แอร์สี่ทิศทางนะครับ ของชั้นล่างจะมีทั้งหมด สี่ทิศทางจะมีห้าเครื่องนะครับนี่เครื่องที่สี่
เจ็ดเครื่องนะท่านเทิง
เครื่องที่ห้าครับ เดี๋ยวกำลังไล่รื้อล้างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ฝั่งด้านหลังเคาน์เตอร์นะครับ
เสาไฟ
ครับจากการที่ช่างของเราได้ล้าง เสร็จและประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลัง เปิด test อยู่นะครับ เปิดเพื่อทดสอบ เช็คน้ำยาเช็คกระแสว่าปกติไหมตอนนี้แอร์ที่สี่ทิศทาง สี่ทิศทางมีทั้งหมดห้าชุดนะครับแล้วก็ wall type อีกหนึ่งชุดที่อยู่ในห้อง ห้องผู้จัดการนะครับ เป็น wall type ล้างเสร็จเรียบร้อยเปิด test หมดนะครับ เป็นแอร์เทนนะครับ อ่าฮะ ช่างของเราล้างแอร์เสร็จแล้วทำความสะอาด พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็รอ test ระบบ test ระบบส่งงานครับ